เอาการที่เจอราร์ดลื่นเนี่ยมันเป็นความผิดของใคร ทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับ มั่นอกมั่นใจว่าแมนซิตี้เนี่ยคู่ควรกับความสำเร็จมากที่สุดนะโอ้โหมาเลยครับทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับยืนยันว่าไม่มีใครสามารถพรากความทรงจำและก็ความสำเร็จของแมนซิตี้ไปได้พร้อมตั้งคำถามว่าเป็นความผิดของแมนซิตี้หรือเปล่ากับเหตุการณ์ที่กระฉ่อนโลกครับสตีเว่น เจอราร์ดลื่นจนทำให้ลิเวอร์พูลอดแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในตอนท้ายนะครับ เรามาพูดถึงตอนนี้ก่อนครับกลายเป็นประเด็นใหญ่โตเมื่อแมนซิตี้โดนพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยตั้งข้อหาละเมิดกฎการเงินมากถึงหนึ่งร้อยสิบห้าครั้งระหว่างปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบแปด หากพบว่าผิดจริงพวกเขามีโอกาสโดนลงโทษตั้งแต่ตัดคะแนนหรือหนักสุดถึงขั้นขับออกจากลีกเลยทีเดียวนะ และมีรายงานว่าหลายทีมในพรีเมียร์ลีกต้องการให้แมนซิตี้ถูกลงโทษครับแต่ว่ายังไงก็ตามครับตามทางกฎหมายเนี่ยพวกเขายังสู้คดีได้ครับแล้วเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็รู้สึกว่าข้อกล่าวหาพวกนี้เนี่ยได้ทำลายภาพพจน์ของสโมสรไปแล้วเรามาฟังสิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้พูดหน่อยเขาบอกว่าแน่นอนว่าโมเมนต์เหล่านั้นเป็นของเราประตูจากซิโก้ กูนาเกโรในปี สองพันสิบสอง เมื่อมาริโอบาโลเตลลี่ลื่นล้มผมไม่รู้ว่าเราต้องรับผิดชอบการที่สตีเว่น เจอราร์ดลื่นล้มด้วยหรือเปล่ามันเป็นความผิดของเราหรือเปล่าผมเคารพเจอราร์ดนะแต่ช่วงเวลานั้นเป็นของเราอ่าช่วงเวลาที่เราประสบความสำเร็จตลอดหลายปีที่ผ่านมาพรีเมียร์ลีกจะเป็นคนตัดสินแต่ผมรู้ว่าเราได้แชมป์อะไรและวิธีที่เราคว้ามันมาผมรู้ถึงความพยายามที่เราทุ่มเทลงไปหากมีอะไรเกิดขึ้นในปี สองพันเก้า หรือ สองพันสิบ มันจะไม่เปลี่ยนแปลงแม้แต่วินาทีเดียวอ่าหนึ่งในแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่น่าจดจำของแมนซิตี้นะครับเกิดขึ้นในวันสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้วครับเมื่อพวกเขาพลิกเอาชนะแอสตันวิลล่าสิงห์ผงาดไปสามประตูต่อสองนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยมั่นใจว่าแมนซิตี้เนี่ยบริสุทธิ์ใจกับประเด็นที่เกิดขึ้นในเวลานี้พวกเขาเคยถูกยูฟ่าเนี่ยตั้งข้อหาเรื่องการละเมิดกฎการเงินมาแล้วครั้งหนึ่งและอาจจะถูกลงโทษแบนห้ามเข้าร่วมการแข่งขันของยูฟ่าอีกสองปีก่อนอุทธรณ์สำเร็จนะครับมาฟังคำพูดของเป๊ปกันต่อเขาบอกว่าเออสิ่งที่ผมพูดได้คือภูมิใจในตัวของเจ้าของทีมประธานสโมสรและความสัมพันธ์ที่เรามีร่วมกันในครั้งนี้ผมไว้วางใจพวกเขามาก ถ้าพวกเขาอยากให้ผมอยู่ที่นี่ผมก็จะอยู่ต่อพวกเขาจะไล่ผมออกก็ได้ถ้าผลการแข่งขันมันแย่เพราะเป็นงานที่คุณต้องพยายามคว้าชัยชนะแต่ถ้าพวกเขาต้องการผมผมก็จะไม่ทำให้พวกเขาแล้วก็นักเตะต้องผิดหวังอ๋อผมอยากโน้มน้าวพวกเขาว่าสิ่งที่เราทำเราได้ทำไปแล้วและมันจะไม่ถูกลบล้างออกไปอย่างแน่นอน อันนี้ก็คือสิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้พูดไว้นะโอ้โหต้องรับผิดชอบจังหวะที่เจอราร์ดลื่นหรือเปล่านะครับต้องไปตามกันแล้วนะโอ้โหพูดประเด็นนี้ขึ้นมากระฉ่อนโลกเลยทีเดียวสำหรับจังหวะนั้นของสตีเว่น เจอราร์ดนะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยอดได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในตอนท้ายนะโอ้โหทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม